โอเค อันนี้ยังไม่ใช้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ อ่ะ เราขอเบรกกันด้วยเพลงช้านิดนึงนะฮะ เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นนะฮะ พอเห็นหน้าหันไปมองหน้าทางขวา อะไรนะฮะ เฮ้ย ตรงไหนอะเอาออกให้หน่อยดิ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ พอหันไปมองทางขวาเจอเด็กๆปุ๊บ เราก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมาทันทีนะฮะ มันก็จะรู้สึกว่าแรงเราก็ไม่ค่อยเท่าเด็กๆเขาอะเนาะ อ่ะ ขอเบรกด้วยเพลงช้าหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ เพลงนี้ใครที่ไปดู Seven Wonder มานะครับ คิดว่าน่าจะชื่นชอบกับเวอร์ชันนี้ของผมนะครับ เพลง โทษนะฮะ มีใครเดินเหยียบเท้าคนข้างหน้าป่ะฮะ ยังไม่ได้บอกเลยนะฮะ เพลงนี้ไปร้องในคอนเสิร์ต Seven Wonder นะครับ ก็ มีคนชื่นชอบนะครับ ก็เลยอยากจะยกมาร้องให้คนที่ไม่ได้ไปแล้วกันนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงของพี่กันนภัทรนะครับผม ชื่อเพลงว่าระยะทำใจครับผม ลองฟังดูครับ ขอดูมือสวยๆได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับ เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ กี่ครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจ มันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอได้เคลียร์เรื่องเก่า โลก อยู่ลำพังเพราะหวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกราว่าง่ายเอ้า อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว และฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนเราไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ อีกเจ็บมันไม่เท่าไรหรอกทนได้อยู่แล้วไม่ต้องบอกแต่กลัวถ้าไม่คิดจริงจังแล้วก็มาหักหลังสุดท้ายมันกลับหลอก You're my one and only but love don't let me be free ต้องทนต่อไปอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่เอ้าอีกนานไหมเธอจะทำใจ ได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว และฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไหร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ ขอบคุณครับ จริงๆถือว่าโชคดีนะเพราะว่าในคอนเนี่ยเขาให้ผมร้องแค่นิดเดียวนะฮะนี่ผม ไปยืดมาให้นะฮะจะได้ฟังกันเต็มเพลงนะครับอ่ะก็ ขอบคุณที่มีบางคนไปดูนะครับใน Seven Wonder นะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตเราไม่รู้ว่าจะจัดอีกหรือเปล่านะฮะก็ เอา เดี๋ยวสิคอนเสิร์ตเขาไม่จัดแต่เรายังมีชีวิตอยู่ไง คือมันไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นนะฮะเรายังอยู่นะฮะเราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังอยู่นะฮะเอ้า ทำไมอยู่ก็มีเด็กเดินมาหา นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดินมาเป็นแก๊งเลยนะฮะ รู้จักพี่แกงส้มไหมลูก เห็นป่ะเราบอกแล้วเราเริ่มแก่แล้วนะฮะเด็กก็จะเริ่มไม่รู้จักเราแล้วนะฮะพี่ชื่อแกงส้มนะลูกนะ ไปหาให้พ่อแม่เปิดเพลงพี่ให้ฟังเนาะนะฮะแล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะว่าเพลงพี่เพราะมากนะครับขอบคุณมากนะครับผม อะไรนะ ชื่อเพลงยืดนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพลงเหมาะกับเด็กๆไปฟังรักเธอ4 ชั่วโมงนะครับผมนะฮะอะไรนะครับ ยืดหยุ่น เฮ้ยโทษนะ เราแก่จนตามมุกเด็กไม่ทันแล้วหรอหรือว่าอะไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวหนูๆโอ้โหหนูๆอ่ะ เครียดเลยเนี่ยเดี๋ยวน้องๆรอฟังเพลงพี่ จะเรียกพี่ผมว่าผมเป็นอาได้แล้วอ่ะ ลุง ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราฟังเพลงอาก็ได้อะ รอฟังเพลงของอานะว่าเดี๋ยวอาจะร้องเพลงอะไรต่อไปนะ อ่ะ โอเค โอ้พอน้องมาจำแล้วเขินเลยเพลงต่อไป น้องไม่รู้จักแน่นอน เพลงนี้น้องไม่รู้จักแน่นอนนะฮะผมว่า วัยที่แบบทำงานคุณพ่อคุณแม่ รู้จักนะฮะ จัดเลยดีกว่าตอนแรกว่าจะบิ้วใหญ่พอน้องมาแล้วเขินนะฮะดนตรีมาเลยดีกว่าครับผม